เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ ว่าจะเอาไม่มีปลาทูจะเอาปลาซาบะ ยังแข็งอยู่ไม่เอาละเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น อันนี้น้ำพริกกะปินะคะ จอจัดจ้านง่ายๆสำหรับคนต่างแดนนะคะ เออ นี่เพื่อนๆในห่อเขามีหลายอย่างได้นี่ นี่คือไปละลายน้ำร้อนก็ได้เลย หน่อไม้มีหน่อไม้ให้ด้วยนี่ ชะอมทอดไข่เอ้ยเดี๋ยวยายจะทอดชะอมไข่กับของยายสดๆนี่นะคะ นะคะ วิธีทำเขาก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะนี่ จะตำเพิ่มอีกเพราะอะไร เพราะว่ามันอร่อย ยายจะตำเพิ่มอีก รสชาติมันจัดจ้านมากเลย ยายจะตำแล้วก็ผสมรวมกัน อันนี้น้ำพริกกะปิของยายนะคะ ของยายก็อร่อยเหมือนกัน เพราะว่ากะปิมันอร่อย กะปิอันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้ยายนะคะ ตำแล้วใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ กุ้งแห้งตัวเล็กๆ แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำ ยายจะมาผสมกัน ยังไม่ได้ใส่มะนาว ส่วนนี้น้ำพริกของเขานะคะ ต้มให้มันละลายแล้วก็ รอสักพักหนึ่งให้มันอืด อร่อยมากเลยนี่ ดูดิ เข้ม เข้มข้นมากเลย ทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ของยี่ห้อนี้นะคะ จอจัดจ้าน นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหม น้ำพริกกะปิจ้าเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ ว่าจะเอาไม่มีปลาทูจะเอาปลาซาบะ ยังแข็งอยู่ไม่เอาละ เดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น นี่นะคะ มะเขือก็มีอยู่สามอัน เดี๋ยวค่อยไปเก็บกินตอนเย็น ตอนนี้กินพวกนี้ก่อนนะคะ ไป กินกันจ้า น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอม หน่อไม้ หน่อเหลียง สตอ มะเขือจ้า